ปฏิจจสมุปบาทนี่แผ่นเดียวเนี่ยจำให้แม่น คาถาอื่นยาวกว่านี้เยอะอันนี้ของพระเจ้าเนี่ยแป๊บเดียวไม่ถึงห้านาที คาถาอื่นเนี่ยโยมวางให้หมดเลยเพราะบทนี้พระพุทธเจ้าทรงสัจฉายะด้วยพระองค์เอง
ครับ
นะพระพุทธเจ้าสวดอะไรนี่สวด ปฏิจจสมุปบาท สายเกิดสายดับเหตุเกิดความตายเหตุดับความตาย นี่คือสิ่งที่พระองค์ตรัสรู้เห็นไหม แล้วถ้าโยมจำได้ขึ้นใจแล้วเนี่ยก่อนทำกาละโยมระลึกได้ แล้วใคร่ครวญเนื้อความแห่งธรรมะในกาละอันควรสังโยชน์ห้าที่ยังไม่สิ้นก็จะสิ้น
ติดตามใน สื่อออนไลน์ตรงนี้นะ ประโยชน์ในการติดตามนั้นพระผู้มีพระภาคได้ตรัสนะว่า ประโยชน์ของการติดตามนะก็คือ เพื่อให้ ผู้เก่านะธรรมะที่พวกเราสั่งสมมานาน นะ ประโยชน์อะไรเล่าสำหรับการติดตามพระองค์บอกว่าเพื่อ ได้ซึ่งกถาวัตถุสิบอย่าง นะกถาวัตถุสิบอย่างคือความมักน้อยความสันโดษความสงบสงัดการไม่คลุกคลีการมีความเพียร ศีลสมาธิปัญญาวิมุตติวิมุตติญาณทัศนะ ถ้าไม่ใช่เพื่อประโยชน์อันนี้ผู้เก่าไม่สมควรจะติดตามไม่มีความจำเป็นนะ แต่เพราะความจำเป็น จึงต้องติดตามพระศาสดาอย่างใกล้ชิดก็เพื่อ ได้ฟังกถาวัตถุสิบอย่างนี้ซึ่งกถาวัตถุสิบอย่างนี้เป็นธรรมะเครื่องขูดเกลากิเลสนะ จะทำให้เราขูดเกลากิเลสดังนั้นเราต้องมีเหตุผลในการติดตามนะเราติดตาม ฟังธรรมะพระศาสดาเพื่ออะไร นะ และพระองค์ ได้ตรัสไว้แล้วว่าธรรมะก็ดีวินัยก็ดีที่เราแสดงแล้วบัญญัติแล้ว แก่พวกเธอทั้งหลายธรรมวินัยนั้นจักเป็นศาสดาของพวกเธอทั้งหลายโดยการล่วงไปแห่งเรา เราติดตามธรรมะก็คือเราติดตามพระศาสดานะ